โอเคค่ะ ก็คือเป็น
สวัสดีครับ
รถไฟฟ้าแบบ
อยู่ในงานนะครับ เปิดตัว
แล้ววันนี้มีโปรโมชั่นอะไร
โปรโมชั่นพิเศษ
ตะโม
นะครับสำหรับตัว 6.5
อยู่ที่บุรีรัมย์ครับ
นะครับ ถ้าจองในงาน
บุรีรัมย์
นะครับ หรือว่าตัดสินใจซื้อวันนี้
นี่ใครที่
เราแถมฟรี
อยากได้หรือว่าสนใจ
ให้ปีแรก
โอ้โห
รถขุดนะครับ
ฟรีประกันภัยชั้นให้1
เดี๋ยวก็
ปี
ใกล้จะถึงฤดูกาลแล้วเดือนหน้า
นะคะ
เริ่มแล้วครับ
มั่นใจมากเลยนะว่าขับออกไปก็คือ
รถเราผ่านมาตรฐานนะครับผม
มีรุ่นกลาง
มั่นใจได้เลย อันนี้คือทดลองขับได้เหรอคะ
รุ่น6 200
ก็คือกำลัง
อันนี้รุ่น
อ๋อ
มีความสนใจ
ค่ะ
เอาไปใช้ใน
อ๋ออันนี้คือลูกค้าอยู่ข้างบนด้วย หนูก็ว่าพี่โซว่าคุยกับใครข้างบน <laughs> ใช่ มันมองไม่ค่อยเห็นนะคะ เห็นพี่เขาทำไม้ทำมืออ๋อ
ตัวนี้อะไร
นึกว่าคุยกับใครคุยกับคุณลูกค้านะคะ
อะไรศูนย์แท้ครับ
อันนี้ก็คือเป็นรถนะคะ
นี่ฟัน
บรรทุกนะคะ ขนาด 6.5 ตัน
6ล้อไฟฟ้า
ค่ะ 6 ล้อไฟฟ้า
แต่จริงๆแล้ว
พิเศษครับมีรถพิเศษ
เรามีทั้งรถสี่ล้อ
ช่วงนี้
ค่ะ
แต่วันนี้เราไม่ได้พามา
สลัด
อ๋อ
นะครับ ก็ถ้าลูกค้า
นี่ครับราคาตามนี้เลย
ไปดูที่บริษัทได้นะครับกม41
อ๋อได้เลย มีที่กม41
ใครที่
41ครับ
อ๋อที่เดียว
มองหารถขุดอยู่นะครับ
ที่เดียวเลย เป็นแบบว่า
ทางเลือก
ศูนย์ใหญ่เลยนะสามารถไปดูได้เกือบจะทุกรุ่น
ใช่แล้ว
น่าจะเป็น
ที่มีโชว์เลย
รถที่
โอเค
ตีตลาดนะครับหรือว่า
ก็เป็นจาก
ยอดฮิตนี่เซลล์ครับชุมพลสวัสดีครับ
นะคะ โปรโมชั่นก็คือ ประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะฟรีให้เลย
นี่เซลล์ ของเราครับ
1ปีนะคะ ขอบคุณ
นี่ก็ถือว่าดูแลนะครับ เอาใจใส่ลูกค้า
ฝากไว้ด้วยนะคะกับแบรนด์
ใครอยากได้ติดต่อเลยครับเซลล์ชุมพลครับ
หลงรักกับแบรนด์
ในโซนภาคอีสานนี่ติดต่อ
นะคะรถไฟฟ้า 100%บอกเลยว่าแบรนด์ซันนี่ของเราตอบโจทย์อย่างแน่นอน
ตอนนี้บรรยากาศงานครับอยู่ที่
ชั้นหนึ่ง
โรงแรมเทพนคร
ด้วยนะคะ
บุรีรัมย์
และเรามาต่อที่
ไม่ใช่ไม่ใช่คน
อันนี้15นะคะ
15 ตัน
ต้อนรับแขก
รถนะคะ บรรทุกได้ 15 ตัน
โซนอาหาร
มาโชว์สองตัว
นะครับโซนอาหาร
และมาเลยค่ะ
ของทางโรงแรม
กับตัวแบรนด์ที่ 3 ของเราค่ะ กับแบรนด์ JGM ค่ะ
ตอนนี้ฝ่ายแผนกช่าง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีค่ะคุณพี่ค่ะ คุณพี่ชื่ออะไรเอ่ยเนี่ยคุณพี่ขออนุญาตค่ะ
นะครับ
<laughs> คุณพี่สายันนะคะ คุณพี่ขาวันนี้แบรนด์ JGM ของเราเนี่ยมีโปรโมชั่นหรือจุดแข็งอะไรที่จะมาแนะนำให้ลูกค้าในงานวันนี้คะ
วันนี้เนี่ยครับ
กีครับ
JGM
ได้อยากได้ใหญ่เพิ่ม
ราคาพิเศษ
ร้อนแรงยังไงคะคุณพี่
โอ้
ราคา1,700,000 บาท
โอ้1,700,000 บาท
ใช่ครับ
โอ้จากราคาปกติเท่าไหร่คะ
1,750,000
จากโอ้โหลดให้เลย50,000 บาทนะคะ
ส่วนนี้ก็จะเป็นรถ
สำหรับลูกค้าต้องบอกว่
รถไฟฟ้า
ที่มาใน
นะครับ6ล้อไฟฟ้า
ลดพิเศษไปเลย50,000 บาท
เป็น6ล้อหรืออะไร เดี๋ยวผมพาไปดูก่อน
ตัวนี้คุณพี่แนะนำในส่วนของเครื่องจักรหน่อยค่ะว่าเป็นเครื่องจักรต่อการใช้งานอะไร
โอ้สี่ล้อ ใช่ไหม
ใช้งานอะไรได้บ้าง
ครับตัวนี้จะเป็นรถขุดล้อยางอเนกประสงค์
โอ้6ล้อครับ6ล้อ
อเนกประสงค์คือเคลื่อนที่ได้
เบื้องต้นนะครับก็คือลูกค้าจะใช้
ครับผม <laughs> เปิดเลยเปิดเลยผมถ่าย YouTube อยู่
ที่ไม้ตัด
โอ้
ศึกษาข้อมูลกับ
อย่างเช่นใช่ไหมคะ
ครับโอเค
แอร์เย็นมากครับผม
โรงงานรีไซเคิลอย่างเงี้ยกำลังตัก
โอ้แอร์เย็นๆเป็นไอเลย
สามารถตักของหนักๆตักไม้อะไรเงี้ยได้ และที่สำคัญเหมือนบอกว่าออกแบบมา
ระยะเวลาการชาร์จสนามรถไฟฟ้าระยะเวลาการชาร์จ
ตัวหัวตรงนี้สามารถเปลี่ยนได้ใช่ไหมคะตัว
สวยครับ
ระยะทางการวิ่ง
ที่เปลี่ยนเป็นหัวอะไรบ้างคะ
นี่
แต่วันนี้ที่เรา
เอาไปทำรถดำน่าจะโอเคนะเนี่ย
อ่า
นี่ครับรถไฟฟ้า
ใช้ขุดก็ได้
ไม่ต้องเติมน้ำมันเลยครับ
ขุดนาใช้ขุดอีกงานอย่างเงี้ยก็ได้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวอีกประมาณไม่กี่ปีก็น่าจะตีตลาด
ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าตัวไฮไลท์ก็คือเป็นล้อยางขับเคลื่อนเคลื่อนที่ได้ง่ายอเนกประสงค์นะคะสามารถบอกว่าเคลื่อนที่ด้วยตัวเองได้ไม่ต้องใช้แบบรถ
เดี๋ยวดูช่วงล่าง
ใช่ครับ
เครนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้คุณพี่เลย
บางวัวเหมือนกัน
เดี๋ยวดู body ก่อน
ขับเคลื่อนสี่ล้ออีกด้วยเนาะแล้วในส่วนการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตัวไฮไลท์อื่นๆมีเพิ่มเติมไหมคะคุณพี่
6 ล้อนะครับ 6 ล้อเล็ก
มีครับ ถ้าลูกค้าจองวันนี้นะ
โอ้ทำรถดำนี่สบายสบายครับคันนี้
อ่า โอ้โห คุณลูกค้าคะต้องบอกว่าแบรนด์ JGM นอกจาก
อันนี้รถใช้งานแล้วนะครับนี่ไม่ใช่ร
ตัวลดนะคะ 50,000 บาทเนาะวันนี้ยังมีในส่วนของบัตรน้ำมันแจกให้อีก
ถเขาใช้งานแล้ว น่าจะผ่าน
10,000 บาทไปเลย โอ้โห เรียกได้ว่าจนแบบคุ้มค่าแหละนะคะ ใครที่มาในงานวันนี้แล้วก็จับจองในส่วนของแบรนด์ JGM ของเราคุ้มค่าแน่นอนและ
นี่น่าสนใจครับคันนี้ ภายในก็ถือว่าสวย
มีคุณภาพครบครันไปใช้งานอย่างแน่นอนค่ะ ขอบพระคุณคุณพี่สายันค่ะ
ครับ
รูปทรงก็น่าจะคล้ายอีซู
อ่า
นะครับรถอีซูซุ
อ่ะต่อใช่ไหมคะคุณพี่สาย แบรนด์นี้ต่อได้แล้ว เออคุณพี่บอกว่าอ่ะแบรนด์ต่อไปพี่ก็พูดเออ
สวยครับ
โอเคโอเคค่ะโอเคค่ะคุณพี่สายันค่ะอันนี้ต่อที่แบรนด์โบแม็กของเราเลยไฮไลท์หรือโปรโมชั่นดีๆของเรามีอะไรอีกคะที่
หรือว่าจะเปลี่ยน
แจ๋ว
JGM เคลมมาแล้วอ่ะลด 50,000 และตัวโบแม็กคะ
ใจมาใช้รุ่นนี้ได้นะครับ รุ่นนี้สักเซ็ตเลย
มีอะไรพิเศษมาแนะนำคุณลูกค้า ยังไงคะ
เดี๋ยวขอขึ้นดูหน่อย
อ๋อ โอ้โห เอา100,000 บาทนะคะเยอะมาก้
โอ
แล้วมีอะไรอีกคะคุณพี่พิเศษ
ภายใน นุ่ม เย็นสบาย
โอ้เติมน้ำมันอีกเช่นกัน 10,000 บาทโอ้โหช่วยดาว
โอ้ ทำรถดำ แจ๋วเลยครับ
จัดหนักในส่วนของช่วยเติมน้ำมันอีก
นี่
10,000 บาทนะคะต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยเครื่องจักรตัวนี้ใช้งานอะไรยังไงพิเศษจุดแข็งของมันคืออะไรคะคุณพี่
ดูไม้ อันนี้น่าจะ300กว่ากิโล
อ่า ในการธนู อืม วัดความหนาแน่น
แจ๋วครับคันนี้
ว่าหนาแน่นหรือยังในส่วนของเราปูอัดไปแล้วถูกต้องไหมคะ
นี่ถ้ามีโอกาส
มีเพิ่มเติมอีก
น่าจะซื้อสักคัน
อ๋อ คือไม่ต้องตัดปูนอีก ตลอดอายุการใช้
เขาน่าจะไม่รู้ว่าเราอยู่ในรถ
นี้ที่ช่างต่างๆที่รับเหมาก็จะจ้างกันอีก นะคะดังนั้นแล้วมือหนึ่งเนาะมือหนึ่งใครที่ยังอยากได้มือหนึ่งเรายังว่างอยู่โปรโมชั่นเราก็เพียบเลยนะคะฝากคุณลูกค้าด้วยนะคะ
ตัวนี้น่าจะเป็น 200 นะครับ เบิ่มเลยครับตัวนี้
เอาล่ะนะคะ
บิ๊ก
ถัดมา
บิ๊กใหญ่
ขอบคุณคุณพี่ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ ถัดไปพี่สายันอีกไหมคะโอ้ยหนูแซวแซวโอ
นึกว่าจะเหมา
ในรถ
เคค่ะ
อีกนะคะนึกว่าจะเหมาอีก 3 บูธไปเลยนะคะ
โอ้เครื่องจักรเยอะมาก ทำมาแบบ
นึกว่าจะเหมาอีกนะคะแต่เมื่อกี้แรงมากเลยอันหนึงจองแล้วอันหนึงขายแล้วนะคะไม่ให้มาแล้วนะคะสอง
บรรยากาศครับ ใครสนใจ <laughs>
เดี๋ยวเราขอนิดนึงค่ะ
เอามาได้หยอกจ้า
เดี๋ยวเราจะพาก่อนที่เราจะไปแบรนด์สุดท้ายนะคะ
สายเหลืองครับสายเหลือง
ขอ จังหวะนิดนึงด้วยการพาคุณลูกค้าไปชมเกี่ยวกับนี่เลย
อะไร
ตัวที่เรียกว่า
เดี๋ยวเรามาดูรถไฟฟ้าเราก่อน
มาเพื่อตอบโจทย์คุณลูก
เพียงนะมอเตอร์ลืม
นี่ครับ
ใช้คุณแล้วระบายความร้อนกัน
เออจากผู้เชี่ยวชาญนะคะนั่นก็คือแบรนด์อะไรคะคุณพี่อ้อม
นี่ดูเครื่อง โอ
เม้โซนั่นเองนะจ๊
นะ ผู้
ไอตัว
ะ
เชี่ยวชาญอยู่กับเราแล้ว
นี้ถ้ามันซ่อมมันเสียนี่แพงไหม
สวัสดีจ้
ก็
เดี๋ยวนะคะขออ
ต้อง
าสวัสดี
นุญาต
เช็คนะมันมีตัว
ค่ะอ๋อไม่ใช่
นะเดี๋ยวนะคะเกริ่นก่อน
เขาเรียกอะไรนะไอตัว ECU
อันนี้ลูกค้า
สำหรับตัวนี้นะคะจะ
อยู่
ครับ
เป็นเกี่ยวกับตัวแบรนด์นี้จะเป็นเกี่ยวกับงาน
เป็น multifunction น่ะตัวเนี้ย เราสามารถเช็คได้ที่หน้าปัดพารามิเตอร์เนี่ย
การ เขาเรียกว่าอะไรการย่อย
ข้างบนเนี่ยมันมีอยู่
อ๋อ
หิน
เราสามารถเช็คปัญหาได้ว่าเกิดอะไรอะไรปุ๊บ
เครื่องจักร งานย่อยหินนะคะ
มันเกิดปัญหานี่เช็คดูได้เลย
ใช่ครับแล้วเราก็มาเปลี่ยนตัวที่มันเป็นเกิดปัญหา
โซนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นแบรนด์แบบระดับโลกของประเทศเลย
โอ้มันก็ไม่รกรุงรังเนาะ
ไม่ครับใช้ซ่อมง่าย
นี่ครับ
อันนี้คือผู้เชี่ยวชาญทำไม
ท่อน้ำแอร์อะไรก็อยู่สบายอยู่ได้มาเหมือนกัน
ถามแล้ว
นี่อันนี้หม้อน้ำมันวะ
สวยเกินคุณพี่
ใช่ครับหม้อน้ำ
โอ้
ค่ะ
ระบายความร้อนได้นะ
ต้องมีหม้อน้ำด้วย
คุณแม่เลย
coolant นะตัวนี้
เออ
ท่อยางเนี่ยท่อยาง
สวยมากผู้เชี่ยวชาญของ
ครับครับ
อันนี้จะเป็นท่อรีถามเติม
เรานะคะคุณหนุ่มท่านใดลูกค้าท่านใดที่
ตัว
อ๋อ
สนใจนะคะแบรนด์นี้
นี้ท่อ พวกนี้จะมี
แวะมาเลยผู้เชี่ยวชาญของเราสวยมากน่ารักจริงๆ
น้ำเข้าไปหล่อเลี้ยงพวกมอเตอร์อะไรพวกนี้
ครับ
โฆษณาความสวย
นะคะ
นะคะ
ด้านหลังรบกวนแนะนำในส่วนของรายละเอียดจุดแข็งของ
พวกแบตเตอรี่ก็จะมีน้ำยาหม้อน้ำเข้าไปหล่อเลี้ยง
ครับ
แบรนด์เมโซของเรารวมถึงโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะ
คันซี หนาเนาะ
อันนี้แนวมันแค่สองแผ่นแล้ว
ครับ ไอคันนี้กี่ปีครับนี่
ไปถึงเนี่ย
ถึงปีไหม
อันนี้
อ่า
ประมาณปีครับ
นี่
ซึ่งแบรนด์เมโซเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่
เกือบปี
สวยสวยสวย
ใช้ย่อยหินค่ะเหมาะสำหรับอุตสาหกรรม
อันนี้มันทดสอบมาหลายที่แล้วครับเนี่ย อีสาน
นะ
โรงโม่ค่ะ
นี่ไปมาหมดเลยอีสานร้อยเอ็ด
ก็มีทั้ง ball
ส่วนมากจะเป็นโรงแข็ง
ครับ
crusher cone crusher ตะแกรงนะคะ
โรงน้ำแข็งเนี่ยเขาเรียกอะไรทองคารา
อืม
ได้เดี๋ยวเราเดินไปดูตัวที่ตัวเครื่องที่เรานำมาโชว์ค่ะ
หมอเจ้ากอเนี่ย อันนั้นเขาก็สั่งแล้วนะเอามาทดสอบก็โอเค
เครื่องโม่ตัวใหญ่นี้ชื่อรุ่น HP 300 ค่ะ
เขาสามารถชาร์จไฟ เขามีรถ MG
ครับ
ซึ่งเป็น cone crusher นะคะ
เขาใช้ MG ชาร์จไฟตรงนี้
แต่ว่าติดป้ายขายไปแล้วอ๋อ
พวกเกียร์ฟงเกียร์ฝากอะไรล่ะใส่ตรงไหน
ไม่มีครับไม่มีเกียร์เปล่าเกียร์เปล่าพี่ต้องใช้อย่างเดียวครับต้องใช้ตัวอินเวอร์เตอร์อย่างเดียว
แล้วก็ขายไปแล้วด้วย คือ จะมาจัดโชว์ที่นี่เสร็จ
แล้ว
นี่
ก็คือนำขึ้นไป
ก็ต่อเป็นปั๊มไฟฟ้าใช้น้ำมันถัง
ที่ติดตั้งที่เลย
อ๋อเพราะว่าพวกไอ้
อ๋อ
รถดูดสิ่งปฏิกูลมันต้องมีเกียร์ฝาก
ขายที่จังหวัดเลยได้เลย จังหวัดเลยหมาย
พวก
มันจะเป็น
ถึงจังหวัดเลย
ต้องใช้ชุด
จังหวัด ไม่ใช่ไปเลยนะคะโอเค
ไฟฟ้าอย่างเดียว
อ๋อ
มอเตอร์แล้วปั่นนะ
ขายแล้วนะคะ
มอเตอร์ปั่นอีก
ตาหัก
HP 300อะค่ะจะเป็นรุ่นสุดท้ายที่เมโซจะ
ใช่ครับ ต่ออุปกรณ์เสริมก็จะมีช่อง port พวกนี้
ครับ
ผลิตค่ะ เพราะว่าตอนนี้จะเป็น
ช่อง port พวกนี้ต่อเข้าไป
อ๋อ
รุ่นใหม่คือเมโซ HP 350 Evolution ค่ะ
ก็จะมีปลั๊กให้ต่ออยู่ฝั่งโน้นนะ เอาไฟจาก all in one ตัวนี้ไป
ครับ
ซึ่งเราจัดโปรโมชั่นนะคะ
ใช้พวก ต่อส่วนพวกของ ที่เราไปใช้
โปรโมชั่น
ศูนย์บริการ
HP 350e
มีกี่ศูนย์ครับ
โอ้สูน่าจะเยอะอยู่นะครับที่ประกาศไปเรื่อย
ค่ะตอนนี้ทำราคาอยู่ที่ 9.5 ล้านบาท
ในเขต โซนเราตรงไหนแถวนี้ล่ะมีไหม
ลดราคาจาก 12.5 ล้านเป็นโปรโมชั่นภายในงานรถโชว์
จะมีอยู่นะฮะเดี๋ยวผมต้องดูตรงท้ายตรงใบโบชัวร์พี่
โปรโมชั่นสำหรับงานรถโชว์นะคะ
ครับครับครับ อืม
น่าจะอยู่หลายที่เหมือนกันที่ประกาศอยู่
ปกติตัวอัปเกรดของเครื่องย่อยหินของเรานะคะ
ครับผม
ตัว HP 350e นะคะ
นี่เป็นทางเลือกใหม่ครับ รถไฟฟ้า
ลดเหลือ
เป็นรถไฟฟ้าเลย
9.5 ล้าน วันนี้เขาบอกว่า
EV ครับ 100%
มีเห็นว่ามีฟรีดาวน์ด้วยนะลูกค้าขาผ่อน
อันนี้ไม่ต้องใช้น้ำมันอะไรมาล่อ
ครับไม่ต้องเลยครับ
0% นานถึง
ไฟฟ้า
10 เดือนด้วยเนาะสำหรับคุณ
ทั้งล้วนๆเลยครับนี่
ประหยัดไฟไปเลยน้ำมันสมมุติว่าใช้น้ำมัน 100 ไอ้นี่ใช้ประมาณ
ลูกค้าช่างรับเหมาต่างๆนะคะที่สนอกสนใจก็แวะเวียนมาหาผู้เชี่ยวชาญของเราได้นะคะโปรโมชั่นพิเศษเยอะมากนะคะ
40 บาท ประหยัดไป 60
และนอกเหนือจากนี้มี
วันหนึ่ง
ถ้าวันหนึ่งถ้าพี่ใช้
ส่วนไหนแนะนำเพิ่มเติมไหมคะ
สมมุติว่าพี่ใช้วันละ1,000
ค่ะนอกจากเครื่องโม่หินนะคะเราก็จะมีตัวคัดแยกหิน
อันนี้ก็อยู่ประมาณสัก 400
100
ค่ะ เป็นตัว
อืม
400ประมาณ 400ไม่เกิน
ตะแกรงนะคะ เ
อ๋
500
ป็นรุ่น
อ
ถ้าประหยัดอีก
CVB 2661-4
ครึ่งครึ่งอ่ะครึ่งกว่าตัวนี้
ครับ
ค่ะวันนี้ราคา
ครึ่งกว่า
ชาร์จรอบหนึ่งนี่วิ่งได้วันหนึ่งไหม
เหลือเพียง 2.9 ล้านบาทค่ะ
อืม
และขึ้นอยู่ระยะทางที่ไปวิ่ง
เฉพาะภายในงาน
ภายในงานนะคะย้ำว่าภายในงานนี้เท่านั้นนะคะ
หมายถึงว่าระยะทางที่เราวิ่งเนี่ย จริง ๆแล้วมันสามารถวิ่งได้
เออ
เยอะนะ
ก็นอกเหนือจากนี้อะค่ะ
เดี๋ยวผมจะ ให้ดูนะบัตร
ครับครับ
บริการหลังการขายเป็นพวก
วิ่งก่อน
spare part หรือว่า
นี่สนใจไอ้รถไฟฟ้านี่แหละครับ
การดูแลเครื่องจักร PM Contact ต่างๆค่ะ
เดี๋ยวเรามาดู
ในส่วนของเครื่องโม่อะค่ะ ก็จะมีควันโม่ใช่ไหมคะ เป็นอะไหล่สึก
นี่ครับนี่เสียมัน
หลายเมนูนะคะให้ทุกท่านได้เลือกทานกันเนาะ
อ๋อเดี๋ยวก็จะได้เวล
เมื่อกี้ชิมบาร์บี
ชิมแล้ว
า
คิวไก่
กินเลี้ยง 18
อร่อ
ชอบดิฉันชอบ
นาฬิกา
ย
มากบาร์บีคิวเนื้อ
หรือว่าทุ่มหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปกินเลี้ยงกัน
อ่า นะคะ
ส่วนนี้ก็รถไฟฟ้าครับ
เปิดโชว์นิดหนึ่งนะคะ
เมื่อแล้วอ๋อยังมีอยู่
น่าสนใจน่าลอง
ยังเหลือเยอะ
นะคะ คุณ
นะครับ
แยะนะคะ
ลูกค้าท่านใดนะคะที่แบบเรียกว่าอยากจะรองท้องนะคะสำหรับรอง
สำหรับ รถ ดูดสิ่งปฏิกูลหรือว่ารถน้ำ
รับประทานอาหารหรือรองงานในช่วงเย็น
หรือว่ารถนักเรียน
ค่ะ
แต่รถดำ
แวะเวียนมาที่บูธอาหารของเราได้วันนี้เราจัดบริการฟรีนะคะเพื่อให้คุณลูกค้าอิ่มเย็นของเราที่มาร่วมงานในวันนี้ค่
ขึ้นโม นี่ยังไม่แนะนำแต่ว่าส่งวัสดุก่อสร้างนี่เขาทำมาแล้ว
ใช่แล้วนะคะ
ะ
นะครับเขาทำแล้ว
แล้วก็จะมีเครื่องดื่มด้วยนะคะมีกาแฟ
นี่นะครับ นี่
กาแฟ
อันนี้น้ำ
น้ำ
เอา
ที่เห็นแล้วเราชิมไปแล้วเมื่อ
หวานน้ำสมุนไพร
ฝากติดตามครับ
เช้า
น้ำอัญชัน
นี่ค่ายชุตโม
เออ น้ำอันนี้อะไรคะ
เซลชุมพลครับผม
เก๊กฮวย
อ๋อ โอเค
น้องแบบตบตา
สวัสดีครับ